ครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้อยู่กับผู้ช่วยโต้งนะครับ อาดอยอินทนนท์นะครับ ก็อยากให้ช่วยแนะนำนะครับวิธีขับรถขึ้นลงดอยอินนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับ
ก็ เรียนอย่างนี้ครับว่านักท่องเที่ยวทุกท่านที่จะเดินทางขึ้นดอยอินทนนท์โดยขับรถเป็นของส่วนตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่ามีความปลอดภัยสูงเนื่องจากสมรรถนะรถในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะดีนะครับแต่อยากให้ท่านได้เตรียมตัวทั้งเตรียมตัวท่านเองแล้วก็เตรียมรถด้วยนะครับเตรียมตัวคือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันแล้วก็อันที่สองเนี่ยนะครับท่านจะต้องรู้จักศึกษาเส้นทางให้ดีก่อนนะครับว่าเส้นทางเนี่ยอันไหนลาดชันนะครับแล้วอันที่สามก็คือศึกษาการใช้ระบบ เกียร์ระบบคลัตช์ระบบเบรกของรถให้ดีนะครับ อันที่สองก็คือต้องรู้เรื่องรถนะครับเรื่องอัตรากำลังว่ารถเนี่ยกำลังเหมาะที่จะขึ้นดอยไหวไม่โดยเฉพาะอีโก้คาร์เนี่ยถ้าท่านมาหลายคนเนี่ยเราไม่แนะนำให้เอาขึ้นนะครับเนื่องจากเครื่องยนต์กำลังน้อยแล้วเวลาท่านขึ้นไม่ไหวเนี่ยมันจะจะทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดนะครับ
อืมครับ จะเรียกว่าเครื่องต้องต่ำกว่ากี่ซีซีครับ
ไม่ครับบางทีอีโก้คาร์ก็ขึ้นได้แต่หมายว่าคนเดียว
เออ เออ อ๋อต้องน้ำหนักบรรทุกด้วย
เอาน้ำหนักบรรทุกด้วยนะครับแล้วก็ สิ่งที่อยากจะขอให้ท่านเช็ครถก็คือระบบเบรกนะครับท่านที่มีรถเนี่ยท่านต้องเช็คระบบเบรกก่อนขึ้นดอยมันคือตอนลงนะครับอันที่สองระบบคลัตช์นะครับ
อ่า
อันอันดับที่สามคือระบบหม้อน้ำนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยเช็คหม้อน้ำว่าน้ำมีแต่ท่านไม่เคยล้าง
อืม
วาล์วน้ำเลยว่ามันอาจจะตันมันทำให้
อืม
พอความร้อนมันสูงมากเพราะมันใช้รอบสูงตลอดเวลาขึ้นยอดดอยเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็ทำให้เครื่องฮีทแล้วเครื่อง ชาร์จละลายได้นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยก็อยากขอให้ท่านเนี่ยได้ศึกษานะครับแล้วก็ไม่ต้องฟังเขาว่าว่าขับรถขึ้นดอยอินทนนท์อันตรายไม่เลยนะครับอยู่ที่เรา
อืม อืม
บอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราจะไม่ตั้งอยู่ในความประมาทเราต้องศึกษาข้อมูลศึกษาเตรียมตัวให้พร้อมนะครับแล้วท่านจะท่องเที่ยวอย่างมีความสุข
ครับแล้วเรื่อง รถใช้แก๊สอะไรเงี้ยครับ
รถใช้แก๊สเนี่ยอยากจะนำเรียนงี้ครับว่า ไม่ค่อยแนะนำนะครับ
ครับ
อ่าไม่ค่อยแนะนำเนื่องจากว่า เราขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับความกดอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนมากแม้แต่ขนม อ่าถุงๆเนี่ยนะครับ
อืม
เวลาไปข้างบนก็จะระเบิดแตกออกมาเพราะฉะนั้นก๊าซที่อยู่ในถังมีการขยายตัวนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ไม่แนะนำว่าท่านถ้าท่านจะขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นดอยเนี่ยไม่ควรจะมีก๊าซเกินครึ่งถังด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันจะขยายตัวทำให้แรงดันก๊าซอะไรเนี่ยจริงอยู่นะครับแม้ว่าก๊าซเนี่ยได้รับมาตรฐานรับรองแต่ถ้าเรารู้จักการใช้นะครับรู้จักการใช้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะใช้ได้นานกว่าการที่เราไม่รู้จักการใช้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า
อืม
ทุกคนรับประกันบอกว่าขนมเนี่ยจะไม่มีการถุงไม่แตกไม่อะไรแต่เวลาขึ้นยอดดอยมันก็แตกเยอะมาม่าก็แตกนะครับ
ครับ แล้วสมมุติว่าขับลงมาแล้วมีปัญหา จะแนะนำว่าควรจะทำยังไงครับ
ถ้ามีปัญหา แนะนำก็โทรมาที่ศูนย์กู้ภัยที่นี่เรามี
อืม
ศูนย์กู้ภัยของดอยอินทนนท์ซึ่งเรามีรถยกมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้นะครับและด้านนี้ก็คือเบอร์ศูนย์
อืมครับ
ห้า สาม สอง แปด หก เจ็ด สอง แปดนะครับ
อืม
ได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ครับแล้วสุดท้ายก็คือสมมติว่าถ้าคนที่ไม่ขับรถขึ้นหรือว่าไม่แน่ใจเรื่องเส้นทางภูเขา จะเช่ารถจากด้านล่างนี้มันประมาณเท่าไหร่อะครับ
เรื่องราคาตรงนี้เนี่ยนะครับเราเรื่องราคาเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ของกรมการขนส่ง
ครับ
นะครับตรงนี้ณปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ก็คือทางด้านล่างก่อนที่จะถึงเข้าอุทยานใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่อันนี้จะอยู่ในของของกรมการขนส่ง
ครับ
นะครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปโต้งมาสักรูปหนึ่ง